ประกาศก่อนใครในซีรีส์ดวงใจเทวพรหมว่าขวัญฤทัยใกล้จะปิดกล้องเป็นเรื่องแรกแล้วค่ะ โดยผู้จัดมากฝีมือพี่แหม่มทิติมาและผู้กำกับคู่ใจป้าแจ๋วยุทธนา ยืนประสานเสียงด้วยความภาคภูมิใจว่าเหลืออีกแค่ไม่กี่ฉากก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการตัดต่อแล้ว แถมยังแอบขิงเคมีคู่พระนางไมกี้ยาดามาอีกด้วยว่าสุดคิวไม่แพ้รุ่นพ่อรุ่นแม่แน่นอน การันตีความหวานละมุนชวนให้ใจสั่นไหว พร้อมฝาก message ถึงแฟนๆคู่จิ้นรุ่นพ่อจิรานีเจมเบลล่าว่าตอนละคร on air ให้จับตาดูเอาไว้ให้ดีเพราะมีเซอร์ไพรส์แบบห้ามพลาดค่ะ
จริง ๆ เราถ่ายได้เยอะแล้วนะ ตอนเนี้ยเหลือแต่ฉากแตกๆ เดี๋ยวพูดไปก็จะหาว่าเข้าข้างตัวเองเนาะ มันไม่ผิดหวังหรอกที่จะได้ดูคู่ยดากับไมค์เนี่ย
แล้วจะมีเข่าอ่อนไหมคะ
โอ้ยมีสิง่อยเปียเสียขานี่มีบ่อย คราวนี้มันไม่ได้แพลงพับอะไรขนาดนั้นหรอก ไปดูเองละกัน คือมันมีหลายแบบหลายอย่าง แม้กระทั่งฉากประกวดนางงาม เรายังมีซ้ำคราวที่แล้วได้เลย
เออ
เนื้อเรื่องมันเอื้ออำนวยไปทางนั้นไม่ต้องทำแล้วก็แฟนๆของเจมส์กับเบลล่าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเจมส์กับเบลล่าเราวางรูปของเจมส์กับเบลล่าไว้ในทุกๆฉากเพราะฉะนั้นมันพลาดไม่ได้สักตอนหนึ่งถ้าพลาดไปแฟนคลับอาจจะไม่เห็นเพราะมันมาแวบเดียว
ไปทางนั้น
ขวัญฤทัยใกล้ปิดกล้อง แต่พระนางไมกี้ยาดายังต้องวนไปร่วมเข้าฉากกับเพื่อนๆ ในละออจานใจพิสุทธิ์ดุจอัปสรและพรชีวันกันต่อ มาร่วมส่งแรงเชียร์ให้การทำงานของซีรีส์ดวงใจเทวพรหมทุกเรื่องราบรื่นนะคะ